เอ้า
ย่านกล้องบ่เห็นมาคือย่างทีวีหนีแล้วแท้
ย่านหมานี่แหล้ว หมาหลายโพด นี่ มาพี้เฮา เอ้ย เบิ่งควายลงเล่นน้ำเด้อ มันฮ้อน มื้อนี้ฮ้อนเนาะน้าเนาะ
เออ ฮ้อน
น้าจะสิหว่านข้าวมื้อใด
จั่งว่าเบิ่งนี่ รถไถนี่
เขาเจ้าหว่าน ข้อยก็หว่าน เขาบอกแป๊บเขาหว่านล่ะเด้
ก็บ่ว่าเขาเจ้าแล้ว
ข้อยก็ถ่าเจ้านี่แหม
พอดีล่ะ
ข้อยแนมนำ ข้อยแนมเจ้าอยู่ เจ้าเอิ้นข้อยแนม ข้อยก็แนมอยู่ดอก
รถไถคันนี้แล้ว คิดว่าอยู่เดี๋ยวนี้ เจ้าว่าอย่างนี้ นี่ ข้าวเจ้านี่มันเฮ็ดจั่งใดนี่
หลายเนาะ
มันหลายเด้ คันแม่นไถยังว่าอยากถ่าเบิ่งมันสิขึ้นอีกบ่ซั่นเด้ สิมาเฮ็ดข้าวเหนียวบาดนี้
จ้า โอ้ เอาคันนี้บ่
ว่า
เขาเจ้าเฮือนไถคักไถแน่ แต่มื้อวานก็เบิดมื้อ มื้อก่อนก็เบิดมื้อ
มื้อวานนี่ก็
ไถอีหยังคักแน่ปานนั้น
เขาสิดูดดินขึ้นไปพุ้นตั๊ว
อ๋อ
ดูดขึ้นไปเยอะแล้วว่าสิดูดเฮ็ดนาว่าซั่น เอาอีก
ธรรมดาล่ะ รถเขาเจ้าเนาะ เติมเงินเขาเจ้ามีเงิน
เว้ามาแล้วซะ
แม่น เขาเจ้าว่าเฮ็ดได้ เบิดไถ เบิดเดือนก็ได้ เออ รถเขาเจ้าเนาะ แม่น น้ำมันเขาเจ้ามีเงิน เขาเจ้าก็เฮ็ดได้แล้ว มาไถมื้อนั้นพาเขาไปหาหมอ
คนไข้เป็นใดบัดนี้ ไข้
คนไข้
ว่าสิย่างไปเล่นหั่นก็ โอ้ย ควายบ่กระเทือนเลยบ่ไป